สิครับ หัวไปดิหัวไปดิหัวไปดิ หัวไปดิเอาละครับ และตอนนี้นะครับ ผมได้ข่าวว่า PB อัปเดตประจำสัปดาห์ในครั้งนี้ มีปืนที่ผมเคยทำคลิป ซะด้วยนะครับอ่ะเรามาดูกันเลยครับว่ามีอะไรอัปเดตกันเข้ามาบ้างนะครับ ก็อันนี้เป็นซีรีส์เก่าใช่ไหม เก่าปะเนี่ย หรือว่าใหม่นะครับ แต่มันเขียนว่า 2018 นะ น่าจะเก่าเนาะนี่ก็คือ P90 ที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับ ซึ่งเคยทำในเซิร์ฟอินโดนะครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ แต่อันนี้เดี๋ยวแน่นอนทำเซิร์ฟไทยอยู่แล้วนะครับ ก็ดูนะว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างนะครับ โอเค ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรมากมายเนาะ เพราะว่าทีเด็ด นะครับ ทีเด็ดในการอัปเดตครั้งนี้จะเป็น P90 ตัวนี้ครับผมนะแน่นอนว่าผมก็ต้องสุ่มอยู่แล้ว ผมก็ต้องเอามาเล่นอยู่แล้วนะครับเซิร์ฟไทยนะครับ จัดไปครับผม 13 กล่อง ถ้าเกลือนี่ไม่รู้จะพูดยังไงนะ จริงๆ โอเคครับ เราจะมาเปิดเจ้ากล่อง ตัวนี้นะครับ มันต้องได้แน่ๆล่ะ นะ มันก็ต้องได้ ต้องได้สิอู้ P90 อู้อันนี้มันก็จะมีแต่พวกปืนกลเบาเนาะ เฮ้ย เดี๋ยว กูเกลือเหรอ เจ็ดเป็ด เฮ้ย what อู้ ทำเป็นเล่นไปนะ เอาดีครับ ขอร้องละ โอเค ร้อนเลย มันร้อนเลย โอ้ยกระเป๋าก็ขยันเต็มเหลือเกินเว้ย ขอร้องแหละแค่สักวันหนึ่งอะสักวันเดียวไม่ได้เหรอ ขอแค่วันเดียวอะไม่จำเป็นต้องแบบเจ็ดกล่องทองครับ เฮ้ย เดี๋ยว มาแล้ว โอ้ไอเราก็นึกว่ากล่องทองมันจะเป็น P90 ตัวนี้ <laughs> เสือเป็น P90 ธรรมดาครับ โอ้ยก็นะ โอเค ได้มาก็ดีละจริงๆจัดไปครับ P90 เคยเล่นในเซิร์ฟอินโดไปแล้วนะครับ นะ แล้วเราจะมาเล่นในเซิร์ฟนี้กันฉายาตอนนั้นเล่นเซิร์ฟอินโดผมจำได้เลยนะครับผมไม่มีฉายาเล่นไงตอนนั้นผมเล่นแค่ฉายาบ้างในคลิปนี้ผมจะใส่ฉายา ควบคุมแรงถีบไปอีกทีหนึ่งเอาจริงๆเนี่ย P90 ตัวนี้เนี่ยมันลดแรงดีดดีมันคือยังไงล่ะ มันปืนแม่งแบบว่านิ่งมากนะแบบยิงง่ายมากเลยนะแบบว่าไม่ใส่ฉายาควบคุมแรงถีบแบบเดิมๆอ่ะยิงง่ายนะครับแต่อันนี้ผมใส่ฉายาควบคุมแรงถีบไปด้วยอยากจะรู้ว่ามันจะเป็นยังไง <laughs> เพราะว่าเซิร์ฟอินโดตอนนั้นผมไม่มีฉายาไงโอเคยังไงก็ตามไปดูในเกมดีกว่าครับผม ตัวยับครับผม แต่จำได้ว่าตอนเล่นเซิร์ฟนอกนี่คือแบบ มันยิงง่ายจริงนะ หัวไป แม่ง เอ้ย มาเด้ก็มาเด้ มาเด้ก็มาเด้ ตัวไม่ไอหัวไม่ได้ก็อัดตัวสิครับหัวไปเด้หัวไปเด้หัวไปเด้ หัวไปเด้หูยคนเดียวอีกคนเดียว ผมเป็นคนที่เล่นกลไม่ค่อยเก่งนะครับ บอกทุกคลิปแหละทุกครั้งที่เล่นกล กลัวคนดูแบบไม่พอใจ กับการเล่นของฉัน โอ้ยโหแม่น แม่นจังเลยอ่ะ แม่นจังเลย headshot ไป หน้ากากเด้งขอบคุณมาก ขอบคุณมากเลยขอบคุณแบบประชดอ่ะ นะขอบคุณแบบประชดอ่ะ มา มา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  โอ้โห แตกโบ๊ะแตกโบ๊ะเลยว่ะตอนนี้ แตกคู่ไปแตกคู่ไป มันสุดยอดมากเลยนะเอ้ยโดนระเบิดอีก มันสุดยอดมากเลย โอ้โหหน้ากากเด้งขอบคุณมากขอบคุณในความหน้ากากเด้งเอาตัวดิเอาตัวดิ อุ้ยระเบิด เป็นไงล่ะเป็นการหลบระเบิดที่โอ้โห ไม่ทันตั้งตัวขอเล่นของเกียร์หน่อยแล้วกันมามึงเข้ามามึงเข้ามามึง เอามาไม่ตายอีกโอ้โหเพื่อนเอาไปกินอีกโอ้ย โอ้โหขอบคุณมาก ขอบคุณในความที่โอเคขอบคุณคิดว่าคงคิดว่าเอ้ยคิดว่าเพื่อนช่วยแหละนะเพื่อนไม่น่าจะแบบว่าลงล้าอะไรไม่มีหรอกเนาะเราทีมเวิร์กนะ เอาดิ เอาดิ โอ้โห กูวิ่งมาโดนระเบิดทำไมวะเนี่ย โอเคครับอีก3คิวครับเกมจะจบแล้ว โอเคแตก ไป ปาระเบิดแม่งแล้วเนี่ยมาดิปาแม่หมดอะ มานี่จบ <laughs> ปืนยิงไม่โดน แต่มีดโดนนะจ๊ะ
Blue team win.
<laughs> โอเค โอเค มาแล้วด่านมาระเบิดอีกครั้ง เอาละด่านมาระเบิด นะคลิปตอนนั้นเล่นเซิร์ฟอินโดก็เล่นด่านมาระเบิดดูซิว่าเล่น ของไทยเนี่ยผมจะเล่น เหมือนเซิร์ฟอินโดหรือเปล่าแต่มั่นใจว่า ผมน่าจะเล่นไม่ดีเท่าตอนเล่นอินโดแน่นอนอ่ะเพราะว่า ตอนนั้นอ่ะที่เล่นอินโดเนี่ยมันเป็นเซิร์ฟเวอร์มือใหม่ด้วยเอ้ยมือใหม่เซิร์ฟเวอร์ใช่ใช่มือใหม่ถูกแล้วแต่ว่ามันเป็นตัวแบบว่ายิงกันแบบเลือดร้อยมากกว่า เย้ย ผมกิบเลย มาอย่างนี้ โอเค โอ้เหลือ2คนครับ บีเพื่อนบี แล้วกูไม่กดตั้งนานเนาะ
Bomb has been planted.
เฮ้ย เชี่ย ตกใจ โอ้โหสามแยก เราก็นึกว่าอยู่ที่อื่น <laughs> นึกว่าอยู่ตรงบีบักแต่เอาจริงๆผมก็หันไปยิงถูกนะแต่ว่ายิงมั่วแบบยิงแบบกาดแบบ เหมือนคนแบบ เหมือนคนลุกลี้ลุกลน โอ้สไนครับผมโอ้โห เอาว่ะคมกลิปคมกลิป มาแล้วยังไงถือเควันเรียบร้อยครับผมเต็มเต็มฮะ ขอโทษที มันมีแต่ควันน่ะเราก็เลยต้องทำการเล่นแบบนี้นะ โอ้หน้าเด้ง หน้าเด้งโอ้จบเลย หน้าเด้งอ่ะเห็นปะ ดีบ้าครับ
Headshot.
มีอีกไม่ใช่เหรอวะ บีแน่นอนตรงนี้ เข้าบีไปเลยเพื่อน
Bomb has been planted.
บีใช่ไหมบอกมา โอเค <laughs> โอ้ทีมเก่งอ่ะไม่ทันได้ทำอะไรเลยเนี่ย สุดยอดอ่ะโอ้ยสุด ยอดดูดิ
Red team win.
ทีมเก่งอ่ะครับผมไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ <laughs> เก่งจริงเว้ย กว่าจะยิงโดนหัวใช้เวลาเนี่ย ขนาดหลอยนะเนี่ยขนาดกูหลอยนะเนี่ย เหลือตัวเดียวครับ เอาตรงๆนะ <laughs> รำคาญในเสียงแบบเสียงตอนมันบิดมากเลยอะ <laughs> รำคาญเสียงตอนมันเบิ้ลรถมากเลยอะมันบึ้นบึ้นโอ้โหเอาจริงๆแบบว่าเวลาแบบ จะฟังเสียงจริงๆคือแบบแม่งกบเสียงหมดเลยนะเว้ย โอ้โหให้ตายเถอะ สวย สวย เอาดิไป โอ้โหแม่งโผล่มาตรงหัวนิดเดียวเอง อ๋ออยู่ข้างในเหรอ โอเคสวยเพื่อนทำเด <laughs> เมื่อกี้มีเล่นโป่งน้ำอะไรก็ขออภัยด้วยนะอาจจะแบบมีเกียร์เล็กๆน้อยๆมันหมั่นไส้จริงๆอะมันคันมืออะ <laughs> มันคันมือแต่ห้องมันก็ไม่ได้ ห้ามอะไรนะมันไม่ได้แบบมีกฎโกงกฎแข่งอะไรนะ แม่งรอกูแล้ว รู้ไงว่าผมจะต้องดันไปอ่ะ โอเค โอ้โห คมกริบคมกริบ <laughs> ทำไมดันเข้าบ้านง่ายจังวะ ตรงนี้ไม่เห็นวะ เข้าไปโดนดักแน่ๆแหละผมว่า จริงด้วย โอ้โห ยิงไม่โดนหัว <laughs> โอ้ยคมกันจริงๆ เอาซะแบบโอ้โหนี่ผมไม่กล้าเล่นกลเลยนะเนี่ย ดันแม่งไปแล้วไปจบแม่งไปอุ๊ย อะไรอ่ะอยากได้ปืนเหรอ ได้ ไปโชว์หน่อยแล้วกันนะ ไปโชว์เลยผมบอกเลยเอาไปโชว์เลย
Surprise, motherfucker.
โอ้โหข้างใน โอ้ย ข้างในนี่รอเซฟหน้ากูเลยเนี่ย เฮ้ยไม่นะเฮ้ โอ้โห ชิบหายแล้วมึง โอเค
Red team win.
แพ้ไป <laughs> เฮ้ยผมก็ยิงไม่ได้อะเอาจริงๆอะยิงไม่ได้เลย <laughs> ว่าแล้วตรงตัวเองก็คงต้องเล่นไม่เหมือนคลิปที่เคยเล่นเซิร์ฟอินโดอะ ก็อย่างว่าอินโดอันนั้นแบบ มือใหม่ด้วยแล้วก็เขาเล่นกันตัวส่วนใหญ่จะเป็นตัวเลื่อนร้อยนะครับ อ่ะก็โชว์ความไก่ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันแค่นี้ก่อนละกันนะครับพอแค่นี้ก่อนละกันนะครับถ้าเกิดว่าเล่นไปมากกว่านี้ก็คงไม่ไหวนะครับก็แค่นี้ก่อนละกันครับผมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเรากันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณที่รับชมมากครับผม
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling.